สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล <laughs> ทั้งทางด้านวิชาโหราศาสตร์ไทยคุณก็มีปัญหาเนาะในเรื่องความรักนะคะอ่ะ มาดูกันค่ะว่าสถานการณ์โดยละเอียดนะคะ ลึกๆของคุณนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีตุลลัคนาตุลขอไพ่พลังงานของคุณประจำปักแรกของเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม ค่ะ ปักแรกของเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อันนี้ไม่ใช่ดวงทั่วไปค่ะ เป็นดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เอ๊ะ แต่ไพ่ดีนะ สองถ้วยค่ะ ตุล สองถ้วย ปักแรกของคุณค่ะ อ่ะ อาจจะเป็นภาวะอย่างนี้ก็ได้ พลังงานของคุณโดยทั่วไปค่ะ ถ้าตอนนี้นะคะ มันมีภาวะของการคืนดี ของการกลับมาคืนดี ของการกลับมาให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น แต่ถ้าภาวะอีกใจหนึ่ง อีก อีกภาวะหนึ่งก็คือว่า แปลว่าคุณรักตัวเองมากขึ้น คุณกลับมาเป็นคนเดิมแล้ว คุณกลับมาเป็นคนที่แข็งแกร่ง นะคะ กลับเป็นคน กลับมาเป็นคนที่ เอ่อ มีหัวใจที่แข็งแกร่งแล้วก็เข้มแข็งมากๆแล้วนะคะ อ่ะ คุณเจออะไรกันมาคะชาวราศีตุลลัคนาตุล The Strength ค่ะ บางท่านคุยชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ มันยากเหลือเกินกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ที่จะ ที่คุณรู้สึกว่ามันเอาไม่อยู่สักที นะคะ มันยากมาก มันยากเหลือเกิน ซึ่งไม่รู้จะทำยังไง เราพยายามทำทุกอย่างแล้วค่ะ เราเกณฑ์ power เกณฑ์ energy เกณฑ์ เกณฑ์ทุกอย่าง เกณฑ์พลังงานของคุณเนี่ย เพื่อที่จะแบบว่า สรรสร้างให้ตัวเองดีขึ้น เป็นคนใหม่ทุกอย่าง แต่ความสัมพันธ์นี้ยังเป็น Queen of Cups ก็คือมันยังเหมือนคุณยังมีความรู้สึกกลุ่นๆในใจอยู่ แต่คุณยังควบคุมตัวเองได้ คุณเลือกที่จะเชื่อสัญชาตญาณของคุณในทางลบน้อยลง นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดู คุณเจออะไรกันมาอีกบ้างคะ สถานการณ์ที่พวกคุณเจอ ไม่มีอะไรได้ดั่งใจในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้เลยค่ะ The Star มันท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ หนึ่งถ้วย แต่มันมีความจริงใจอยู่ตรงนั้นในทุกๆครั้งที่คนคนนี้ เข้ามาคุยหาคุณ เข้ามาส่งเมสเสจให้คุณ วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ นะคะ คนคนนี้กลับมาวนเวียนกับคุณมาถามมาทักมาทายแฟนเก่าคนเก่า นะคะ แต่ก็แค่กลับมาเพื่อเหมือนจะอาจจะเยียวยาคุณมาฮิวคุณมาถามว่าคุณเป็นยังไงแบบไหนบ้าง นะคะแต่เขาก็มาด้วยความจริงใจอยู่นะไพ่ก็บอกว่าเขาก็ตรงไปตรงมา อะไรที่เขาทำไม่ได้เขาก็จะไม่พูดไม่รับปากนะคะแต่ไพ่ The Magician ออกมาบอกว่า เป็นมันมันต้องแล้วแต่ตามอารมณ์ตามใจเขานะ นะคะที่เขาจะกลับเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณเนี่ย นะคะมามาหายหายเนี่ยต้องตามอารมณ์เขาตามใจเขาเลยนะคะ อ่ะต่อค่ะ สถานการณ์ที่พวกคุณเจออีกสักสองใบชาวราศีตุลลัคนาตุลเจ็ดดาบ เจ็ดดาบและ The World โอเคชัดเจนมากค่ะภาวะตอนนี้คุณอยู่ห่างไกล นะคะสถานการณ์ที่คุณเจอคุณอยู่ห่างไกลกับเขาบางคนท่านคุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรือว่าช่วงนี้ไม่ได้มีเวลาเจอเจอกันห่างไกลไพ่ The World คือเรื่องทางไกลไกลกันค่ะไกลกันนะคะเจ็ดดาบแต่เจ็ดดาบในที่นี้เนี่ยในตำราของฝรั่งอะนะคะ แป้งเคยอ่านเจอว่ามันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการเหมือนกันค่ะซึ่งเจ็ดดาบในที่นี้เนี่ยถ้าความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นความสัมพันธ์ที่มันรักซ่อนเร้นหรือรักซ้อนก็ตามที แป้งมองว่ามันมาคู่กับไพ่ The World เนี่ยในมุมมองนะคะที่แป้งอ่านและศึกษามา เรื่องร้ายๆกลับกลายเป็นดีนะดียังไงค่ะการที่พวกคุณห่างไกลกันมันทำให้ความคิดของคุณมัน มันคิดได้ว่าจะต้องทำยังไงกับชีวิตจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงเอาความทรงจำที่เจ็บปวดเหล่านี้เพื่อมาพัฒนาตัวเองก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะแต่ถ้าเจ็ดดาบนะคะของ Rider Waite จริงๆก็คือนั่นแหละเป็นความรักที่แบบอย่างที่แป้งบอกมันชี้มูลไปได้ว่าเป็นรักซ่อนเร้น นะคะมีแนวมีมีภาวะที่สงสัยกันว่าเอ๊ะเขาไปนอกใจเขาไปทำอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม แต่มันก็มีภาวะอยู่แหละว่ามันอาจจะเป็นรักซ้อนอยู่แล้วแล้วคุณรู้สถานการณ์อยู่แล้วแต่สถานการณ์ของ The World คือบุญวาสนามาหาเราแล้ว บุญเก่าขอเรียกอย่างนี้แล้วกันบุญเก่าเข้ามาหาเข้ามาช่วยเรานะคะมาช่วยที่นี้คืออาจจะไม่ได้ช่วยเขามาวนเวียนมาดีขึ้นแต่ช่วยให้เราดีขึ้นเองทางใจทางความรู้สึกของเรานะคะขออีกสักใบเถอะนะคะให้กับตุลคุณเจออะไรกันนะบ้างคะ โอเคค่ะ เขาเหมือนมายื่นเหรียญให้คุณเนาะ คนเนี้ยเหมือนมายื่นเหรียญนะคะมายื่นเหรียญมาอ่อยๆให้คุณนะคะ เพื่อจะเก็บคุณเอาไว้เด็กถือเหรียญเป็นเด็กที่เก็บเงินเก่งและขี้งก <laughs> เขาเขาขยันหาเงินนะคะอันนี้อันนี้ทำนองทั่วไปนะแต่หมายถึงว่าถ้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยแหละค่ะ เขาก็ไม่แน่นอนกับมันหรอกว่ามันจะหลุดมือหรือไม่หลุดมือไปยังไงแต่ว่า เขาก็ชัดเจนกับมันเหมือนกันว่าโอเคลองหยอดหยอดดูซิลองอยู่ลองลองคุยคุยดูซิว่ายังอยู่ไหมยังอยากอยู่ปะคุณยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกเลยถ้าเกิดสมมติคุณตัดไม่อยู่เดี๋ยวเขาจะหาวิธีทำให้คุณอยู่ได้อยู่ดี นะคะอืม อ่ะทีนี้มาดูกันต่อค่ะ บางท่านน่ะจะเรียกว่าเขายังกักคุณไว้อยู่ก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับเอ่อเขาคิดยังไงค่ะกับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะเขาคิดยังไง สามถ้วยค่ะ และ The Sun ค่ะโอเค และเจ็ดไม้เท้าค่ะแปลว่าคุณเก็บความรู้สึกถูกไหม อืมไม่ให้เขารู้ว่าคุณเสียใจหรือว่าทุกข์ระทมแค่ไหนถูกไหมเนี่ยสามดาบ อืม เขาเลยมองว่า เขาเลยมองอย่างนี้เขาเลยมองว่าคุณเป็นเหมือนสิ่งที่สดใสให้กับเขาเขามีความสุขทุกครั้งเขาอยากเห็นคุณยิ้มนะคะเขาอยากเห็นคุณยิ้มการที่เขากลับมาถามไถ่ว่าเอ๊ะเป็นยังไงแบบไหนเขาอยากเห็นรอยยิ้มของคุณเขาเหมือนรู้สึกอยากจะไถ่บาปไถ่โทษในสิ่งที่เขาทำคุณไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ระวังค่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าความสัมพันธ์ใดๆเขายังดึงคุณเอาไว้เป็นช้อยหรือเป็นตัวเลือกอยู่นะจ๊ะ เออนะคะ ความสัมพันธ์นี้รักสามเศร้าก็มีนะเออใช่ไหมจะสี่เศร้าสามเศร้าก็แล้วแต่ค่ะเอาเป็นว่า เออ แต่คนคนนี้ให้ระวังนะคะ ระวังอย่างหนึ่งที่ว่า ถ้าเขา นะคะขอโทษทีจ้ะ ลืมปิดเสียง โน้ตบุ๊ก ให้ระวังอย่างหนึ่งนะคะว่าถ้าคุณแรงไปเขาก็แรงกลับนะคนนี้พูดแรง นะคะแล้วก็จะมีภาวะที่ไม่แคร์คุณเหมือนกันคุณต้องนิ่งให้มากๆนะคะอารมณ์เขาขึ้นลงง่ายเหมือนกันนะคะคนนี้อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะจ๊ะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ King of Cups นะคะ เนี่ย Knight of Swords อือฮึ แล้วก็แปด เหรียญ อ่าฮะสี่ดาบด้วยโอ้มาเป็นชุดเลยสามสามสามไม้เท้าค่ะไอไออีกหนึ่งใบจ้ะ สี่ไม้เท้าโอเคค่ะจบสวยอยู่อ่ะโอเคค่ะ สถานการณ์ของพวกคุณนะคะเอ่อแต่แป้งมองดูว่าตุลน่ะคุณเองอ่ะจะมีคนเข้ามาหาตุล บอกเลยตัวคุณเองจะมีคนคนเข้ามาหา ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่เราไม่อยากพูดย้ำกันว่ามีกี่คนเอาเป็นว่าจะมีใครคนหนึ่งเดินเข้ามาหาคุณค่ะ เป็นคนที่เข้ามาซ้อนทางคุณมากกว่านะคะหรือถ้าเป็นคนโสดยังไงมีคนเข้ามาหาอยู่แล้วนะคะมีคนเข้ามาซ้อนทางคุณมากกว่าแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะนิ่งๆเงียบๆเรียบๆทางเขาก็จะนิ่งๆเงียบๆเรียบๆส่วนตัวคุณนะคะจะมีคนใหม่คนนี้จะวิ่งเข้ามาหาคุณเลยตั้งใจที่จะมาซ้อนในความสัมพันธ์นี้ต่ออีกที นะคะ หรือง่ายๆถ้าคุณเป็นคนมีแฟนแล้วให้ระวังว่าจะมีใครเข้ามานะคะอืมแล้วทำให้คุณอาจจะมีปัญหากับคู่รักของคุณได้ นะคะอืมแต่ไพ่บอกเลยว่าที่วิ่งเข้ามาเนี่ย ที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ย คนที่ทุกข์คือตุล เราทุกข์ระทมที่ว่าเราไม่อยากทำผิดกับเขา นะจ๊ะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ นะคะ อือฮึ เนี่ยมีโอกาสแน่ๆ ส่วนเรื่องเขากับคุณจะเป็นยังไงอะเหรอคะ มันจะเงียบ มันจะนิ่งๆ มันจะเอื่อยๆ ในความสัมพันธ์นะคะ ดีบ้างร้ายบ้างนะคะ แต่ไพ่บอกว่าทั้งคุณและเขาค่ะ ยังอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ มันจเจริญเติบโต ยังอยากรอดูความสัมพันธ์นี้ต่อไป ไพ่สี่ไม้เท้าออกมาบอกว่า ยังไงบ้านก็คือบ้าน ยังไงความสัมพันธ์นี้ก็คือความสัมพันธ์ที่ยังอยากอยู่ต่อ คุณกับเขายังเป็นความสุขซึ่งกันและกัน เขาก็มองว่าคุณยังเป็นความสุขสำหรับเขา ถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้ว เขามีคนอื่นแล้วก็ตามที เขาอาจจะมีการวกกลับมาหามาทักทายคุณ เพราะสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกกับคุณตลอดเลยคือ คุณคือบ้านที่แท้จริงสำหรับเขา นะคะ คุณไม่ได้แปลงกายเป็นบ้านหลังใหญ่ให้เขานะ <laughs> หมอเล่นตลกเหรอ ไม่ หมายถึงว่าบ้านคือที่ที่เราสบายใจ นะคะ เอออยู่แล้วสบายใจมีความสุข นะคะ แต่ยังไงแป้งก็ให้อยากให้ตุลดูแลตัวเองด้วยนะ อืม ดูแลจิตใจของตัวเองด้วยนะคะ โปรเทคความรู้สึกของตัวเองด้วย อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ การงานหนึ่งใบค่ะ ชาวราศีตุล ห้าเหรียญ การงานของคุณคืออะไรอะห้าเหรียญ ขอดูต่อหน่อย หกดาบอีก ขยายดีไหมจ๊ะ จริงๆ การงานของการเงินของคุณยังหางานได้นะคะ แต่เหมือนคุณทำไปเช้าชามเย็นชามไหม ไม่ค่อยมี inspiration ไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจใดๆ ในการทำงานสักเท่าไหร่เลย นะคะ ต้องการย้ายที่ทำงานใหม่หรือเปลี่ยนแผนการอะไรใหม่ๆ คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานหรือขยับ งานใหม่ๆ ทั้งที่คุณไม่มี inspiration เลย ไม่มี inspiration เลย แต่หมอ แต่ว่าเออ ลักษณะคือเหมือนเจ้านงเจ้านายหรือใครต่างจะโยนงานอะไรให้คุณ แล้วเหมือนคุณจะต้องถูก มัดมือชกให้ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องงาน นะคะ แต่มันจะไปทางที่ดีอยู่นะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะนะ เออ นะคะ เรื่องการเงินหนึ่งใบของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ Page of Cup การเงินค่ะยังดีอยู่ยังมีมาเรื่อยๆนะคะ มีมีเงินได้จากโชคจากเซนส์ของตัวเองด้วย ในบางท่านบางคน นะคะ อือฮึ ไพ่แนะนำเรื่องถ้าเกิดว่า คุณมีเกณฑ์จะเสียเงินหรืออะไรให้ไปทำบุญลงศพ ให้ไปเอ่อไปงานศพเอ่อญาติหรืองานศพใครก็ตามอ่ะไปช่วยงานศพเขาใส่ซองหรืออะไรไป นะคะ คุณเองจะได้ไม่ต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินโดยฉับพลันมากจนเกินไป อันนี้ไพ่แนะนำหนึ่งเรื่องนะคะ อือฮึ แต่ถ้าในกรณีของใครค่ะต้องเสียเงินเพราะแบบเรื่องที่บ้านเรื่องพ่อเรื่องแม่นั่นเสียไปเถอะมันเป็นการ แบบ เขาเรียกอะไรนะแก้ทางดวงไปในตัวให้บุพการีค่ะยังไงก็ดี แล้วถ้าคุณอยู่ในกรณีที่ว่าเป็นเด็กกำพร้าไม่มีใครหรือพ่อแม่อยู่ไกลหรืออะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ นะคะ การทำบุญบริจาคโลงศพหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับมรณะเนี่ยตายเนี่ยนะคะเดทอะนะคะมันจะทำให้คุณไม่ต้องเสียเงินก้อนอะไรบางอย่างที่ต้องเสียไป นะจ๊ะอ่ะประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อที่คำแนะนำของคนโสดนะจ๊ะ ขอดูหน่อยค่ะคนโสด คนโสดค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ คนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุล Bright future oh my god เนี่ยคนโสด จะมีคนเข้ามาเนี่ย <laughs> บอกเลยมีคนเข้ามาแน่นอนจ้ะสำหรับตุลคนโสดค่ะ นะคะ Six of Wands เอ่อแต่ไพ่ก็บอกอยู่ว่าคุณพอใจกับการเป็นแบบเนี้ยลักษณะคือเหมือนกับประมาณว่าคุยคุยได้ก็คุยคุยอ่ะก็คุยกับคนนั้นได้คุยกับคนนี้ได้ยังอยากขอดูไปก่อนอ่ะเราไม่ผิดกับการที่เราต้องดูไปก่อนแต่การที่เราจะคุยกับใครเราต้องแฟร์บอกเขาว่าโอเคเราอยู่ในสถานะคนคุยนะขอคุยกันไปก่อนขอดูใจกันไปก่อนเป็นการ protect เธอด้วย protect เราด้วย นะคะ อ่า ต้องบอกตามกติกาถ้าจะคบแบบไม่ชัดเจนต้องบอกเขาตรงๆว่ามันมีอะไรแบบไหนเขาจะได้รู้ทิศทางชีวิตของตัวเองนะคะแต่ไงมีคนใหม่เข้ามาแน่เดี๋ยวมีคนใหม่อีกคนใหม่เข้ามาอีกนะคะทางเลือกเยอะ ตุลโสดอะตุลคนโสดอะสถานะไม่ชัดเจนของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ Golden Opportunity เห็นไหมชัดเจนมากๆเลย เนี่ย In process the door are opening for you right now มันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณอะเนี่ยเป็นทั้งสามสถานะเลยนะบอกเลยนะคะ ยังไงคุณก็ต้องคิดแล้วก็ไต่ตองให้ดีถึงสถานการณ์ว่าจะเอายังไงแบบไหนดีนะกับเรื่องเหล่านี้นะคะ อืมแต่ไพ่ออกมาพลังงานเป็นเก้าดาบเนี่ยคุณทุกข์นะ คุณทุกข์นะคะคุณทุกข์กับสิ่งที่มัน มันเหมือนเป็นทุกขลาภกับการที่แบบมีสองสามคนอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะ อืมอ่ะทีนี้มาดูกันต่อกับเอ่อคนมีคู่อ่ะ Boss unless you ever adventure side เลขใบหนึ่งจ้ะ Chariot ค่ะ ความรุนแรงอารมณ์มุทะลุต้องลดคนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุล สติค่อยๆใจเย็นๆมันถ้าคุยชาวราศีกรกฎนะบอกไปแล้วนะคะอ่ะราศีกรกรกฎลัคนากรกฎ Ace of Swords หนึ่งหนึ่งดาบ คำพูดเลยนะการตัดสินใจอะไรที่ไม่ยั้งคิดอย่าทำนะคะ นับหนึ่งถึงสิบไต่ตรองก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะเราจะได้ครองคู่กันไปได้นะคะ แต่พลังงานของคุณอะเป็นสองถ้วยมันชัดมาก เรื่องใดๆที่ทะเลาะเรื่องใดๆที่มีปัญหา สุดท้ายมันก็จะคลี่คลายและกลับคืน แต่ทางที่ดีอะระหว่างทางก็อย่าให้มันมี toxic มากถูกไหม เพราะยิ่งมี toxic มากในเรื่องความสัมพันธ์มันก็ยิ่งมีบาดแผล เหมือนโดนกรีดไปแผลหนึ่งหายดีแต่มันยังเป็นรอยแผลเป็นนะจ๊ะ ถูกไหม นะคะเอออ่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะใครสนใจได้ดูส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะมีสามลิงก์ด้วยกันกดทั้งสามลิงก์เลยก็ได้ค่ะแต่ลิงก์ที่ดูดวงคือ ไลน์ แอดที่เขียนว่า ไลน์ แอดถ้าแอดไลน์มาไม่เจอนะคะคือแอดไลน์ตรงนี้มาด้วยแล้วก็ข้างล่างมีลิงก์ให้กดด้วยใน description box ด้านล่างนะจ๊ะโอเคทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ